บักลุดใส่โซ่ลุด ม้วนกระเสาก่อนถ้าจะรอบหนึ่ง นั่นถ้าจะขึ้นอยู่ แล้วนี่เอาดินให้เขาแล้วแล้วล่ะ
อ๋อตอนแล้วเราไม่พูดเลย ถ้ามันหลุดพอมันหลุดหายอยู่ดีนะ
ก็เอาวันนี้
แล้วรถบอกก็จะ
มันผูกเจ้ารถออง
ออกทุกงานอะไรอย่างนี้หรอ
ฟังออกบางคำ มันก็ลากไปเลย ลากไปเลยยอง ลากถอยหลังเลย ถอยหลังไปเลยถอยหลังไปเลย ถอยหลังเลยถอยหลังเอาได้ละ ได้ละได้ละผมกำ ออกละ เสารถ10 ล้อนะเนี่ย
เฮ้ยรถเส้นเล็กกว่าเนาะ
เสารถ10 ล้อไอ้น้อยไอ้หวาน รถ10 ล้อคานรถ10 ล้อ เอาไว้ทางไหนดีฮะ อยู่ทางใดก็ได้มันพ้น เดี๋ยวก็ได้ใส่เสานี่หักเนี่ยกัน จะโดนนี่ก็ จนละ อยู่มาตึงดินเลยก็ได้ไอ้นาย ไถปรับให้มันดินเสมอครับ สูงๆนี่คงลดเหลือประมาณสัก 20 เซน 30 เซน 50 เซน